ที่มาที่ไปของการมาขายผัดไทยที่นี่ได้ยังไงครับ
ก็เพิ่งจะมาได้ปีหนึ่งจริงๆแล้วคือมาดูแลคุณแม่ แล้วก็เมื่อก่อนนี้คืออยู่ที่เมืองไทยก็รับราชการแล้วก็เกษียณ ระหว่างรับราชการเนี่ยค่ะ ตอนทุกเย็นเนี่ยพอเลิกงานราชการไปก็จะไปสอนแอโรบิก พอเกษียณก็เริ่มแบบหาอะไรทำอะค่ะ ก็เลยขายผัดไทย
อ๋อ คือคุณแม่อายุเท่าไหร่ครับ
91
91
ค่ะ
แล้วก็ขายผัดไทยเพราะว่าเรามีฝีมือด้านทำผัดไทยโบราณเหรอครับ
ค่ะ ก็เรียนมาด้วย
เรียนมาด้วย
ชอบทำด้วย เพราะว่าจะไม่ใส่สีไม่ใส่พวกปาปริก้าอะไรอย่างนี้มันจะผิดเพี้ยนไปอ่ะ
อ๋อ อ่ะงั้นโชว์เลยครับ
โอเคได้ค่ะ
โอเค แล้วเดี๋ยวเราคุยกันไปด้วยนะครับ
ได้ค่ะ โอเค
โอเค นี่ครับ ขนเตากันมาแบบว่าเป็น Street Food ของแท้เลย
จะต้องใช้เตาอย่างนี้โดยเฉพาะกระทะอย่างนี้ค่ะ
สูตรของนี่ก็คือใส่กระเทียมนะครับ
ใช่ค่ะใช้กระเทียมแล้วก็เต้าหู้
เต้าหู้
กุ้งแห้ง ซึ่งจริงๆถ้าอยู่เมืองไทยเนี่ยกุ้งแห้งมันจะตัวใหญ่กว่านี้หน่อยแล้วก็จะออกสีแดงๆ
กุ้งแห้ง ครับ
อันนั้นน่าจะทำให้ผัดไทยออกสี
ใช่ ครับ
ตัวกุ้งแห้ง
ใครเห็นราคากุ้งแห้งในอเมริกาตอนนี้อาจจะร้องว้าวเลยนะครับ
มันไม่
ถุงละ10 กว่าเหรียญก็มี
อันนี้เราขายแค่10 เหรียญเองนะ ที่นี่
แล้วก็ที่ลงไปนี่คือเอาไปคั่วก่อนใส่น้ำมัน
ใช่คั่วแล้วมันจะหอม
หอม
เราจะไม่ใส่น้ำมันมากผัดไทยเราจะไม่เยิ้ม
ครับ ครับ
แบบนั้น
แล้วก็ใส่ไข่ลงไปใบหนึ่ง
ค่ะใส่ไข่ แล้วการใส่ไข่เนี่ยเราก็ต้องทำให้มันแบบว่าอยู่แบบเกือบสุกอะ่ะ แล้วเราก็ถึงจะเอาตัวเครื่องลงมาคลุก
อ๋อ ยังให้มันคงความเป็นก้อนนะครับ
ใช่ ไข่ที่ทำมานี่มันพอออกมาแล้วเนี่ยมันจะไม่เละไม่ผสมไปเลยกับอันนั้นกับ
ครับ แล้วก็ใส่น้ำมันอีกรอบหนึ่ง
ค่ะนิดหนึ่งเพื่อจะใส่กุ้ง
กุ้ง3ตัวนะครับ
ใช่ค่ะ กุ้ง3 ตัว
แล้วขายราคา10 เหรียญนี่อยู่ตัวไหม
ได้นะคะ พอได้
แล้วเรื่องของเส้นนี่ใช้เส้นประมาณไหนครับ
เส้นก็จะใช้แบบเส้นผัดไทยเลย
เส้นผัดไทยเลย
ค่ะ จะเป็นเส้นผัดไทยเลย จะไม่ได้ใช้เป็นไม่ใช่
แต่ว่าไม่ใช่เส้นสด ไม่ได้เส้นสด
อันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นเส้นสดนะคะ
อ๋อเป็นเส้นสดนะครับ
อันนี้เป็นเส้นสด มันจะเหนียวนุ่ม แต่ค่ะ
เหนียวนุ่ม
แล้วถ้าเป็นแบบผัดไทยแบบว่าอีกอย่างหนึ่งก็ผัดไทยโบราณอีกแบบหนึ่งเขาก็จะใช้แบบเส้นเล็ก
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถามนิดนึง
มันจะแตกต่าง
มาอยู่อเมริกานี่ก็เข้าทางสิครับ เพราะว่าเรื่องอากาศ แล้วก็การเดินเหินการออกกำลังกาย เพราะว่าเห็นบอกว่าตอนนั้นอยู่เมืองไทยเป็น
ครูสอนแอโรบิก
ครูสอนแอโรบิก
<laughs> ด้วยระหว่างรับราชการเนี่ยค่ะ
ยังไงครับ
ตอนทุกเย็นเนี่ยพอเลิกงานราชการไปก็จะไปสอนแอโรบิก
อ๋อ
จะไปสอนแอโรบิก
คือเป็นผู้นำเต้นแอโรบิก
ใช่เป็นผู้นำเต้นแอโรบิก
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับเราได้ออกกำลังกายไปด้วยในตัว
นี่คือ ครับ อันนี้ผัดให้เส้นมันเริ่มยุบนะครับ
ของเราจะไม่ผัดเส้นไว้ก่อน เราจะไม่ลวกเส้นไว้ก่อน เพราะว่าถ้าลวกเส้นไว้ก่อนเนี่ยพอถึงเวลาพอเอาลงมาผัดจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกับมันจะเละ
มันจะเละ
ใช่มันจะเละมันจะไม่ค่อยอร่อย
ครับ แล้วกระแสของลูกค้าเป็นไงบ้างครับ
โอเคค่ะ
ต่างชาติ
ลูกค้าประจำเยอะ
ต่างชาติ
ค่ะต่างชาติใช่ค่ะ
ต่างชาติ ชาติอะไรเยอะที่สุดครับ
ก็เม็กซิกันก็มีนะคะ
เม็กซิกัน
เม็กซิกันก็มีแล้วก็
จีน
จีนมีเกาหลีมีทางคนทางด้านทางเอเชียก็มีอันนี้จะเป็นน้ำมะขาม
ครับ ไหนโชว์น้ำ ให้ผมดูนิดนึงอันนี้เป็นน้ำ โอ้ก็คือไม่ได้แบบเหลวแบบ
ค่ะผสม ไม่ค่ะอันนี้
ใช้สูตรแบบนี้นะครับ
ค่ะจะเป็นสูตรโดยเฉพาะเลยค่ะ
ถึงว่าเป็นโบราณ ครับ
และอันนี้คือจริงๆแล้วบางทีเราตอนทำสูตรเนี่ยเราจะตัดน้ำตาลออกไปหน่อยนึง
อืม
เพื่อที่จะแบบมาเติมเอาที่หลังบางคนเขาจะไม่ชอบหวานมาก
ครับ อันนี้
แต่ของเราทำแล้วมันจะหอม
ผมชิมแล้วไม่หวาน กำลังดี
จะเป็นแบบสามรสเข้ามา
ครับ
ค่ะ จะม
อันนี้เป็นถั่วงอกกับ
ี
ใบกุยช่ายสดเลยนะครับหายากไหมครับใบกุยช่ายสด
กุยช่าย ใช่ค่ะ ไม่ยากนะแต่ว่าถ้าเป็นแบบตลาดของไทยนี่มันก็จะแบบต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
ครับ
ต้องไปคอยซื้อที่
ครับ
ของตลาดเกาหลีอ่ะ
ใครที่ดูคลิปผัดไทยนี้อยู่ลอง บอก พิกัดนะครับผัดไทยอร่อยๆที่เมืองไทยมากันนะครับ
แต่ขายที่เมืองไทยเนี่ยจะแบบหลากหลายกว่านี้เพราะว่า
ขายที่ไหนครับ
ขายแถวบ้านขายแถวตลาดเมืองทอง
อ๋อครับ
ตลาดนัดกลางคืนนะคะ
ครับ
ตลาดเมืองทอง ที่เราขายเนี่ยที่นู่นน่ะเราวัตถุดิบมันเยอะไง
อืม
เราจะมีหลากหลายมากกว่านี้จะเป็นผัดไทย
ครับ
ผัดไทยแฮมผัดไทยเบคอน แล้วก็จะมีโซบะ
อ๋อ
ผัดไทยโซบะเส้นโซบะค่ะ
ครับ
ใช้เส้นโซบะผัดด้วยเส้นโซบะเส้นมาม่าอย่างเงี้ยจะมีผัดไทยมาม่าจะมีหลากหลายแต่ที่นี่เราหาวัตถุดิบที่แบบว่าใช้เหมือนอย่างนั้นไม่ค่อยได้ไง
ครับ
เราก็เลยใช้แบบว่า original ไปเลย
เรียบร้อยแล้วครับ
มีถั่วค่ะ
เติมถั่วเข้าไป
ค่ะคือบางที่เราแยกใส่เนี่ยบางคนเขาจะแพ้ถั่วเราก็เลยต้องแยก
ใส่พริกเข้าไป
ค่ะแต่ถ้าเราผัดโดยที่แบบว่าใส่ถั่วไปเลยเนี่ยมันจะหอมกว่า
มะนาวแล้วก็ให้ใบกุยช่ายเติมเข้าไป
ค่ะกุยช่ายด้วยค่ะอันนี้ของเราจะเป็น
โอเคเอายกโชว์เลยครับ
นี่นะคะ
นี่ครับผัดไทยโบราณ เอ๊ะเราเห็นบอกว่ามีแพลนจะมีการเปิด Street Food ที่ใหม่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
บอกรายละเอียดเลยครับ
จากการกะเรากะระยะเวลาแล้วการทำเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่ให้มันถูกต้องเนี่ยครูจงประมาณเปิดได้ประมาณต้นพฤศจิกา
แล้วตอนนี้คือรับสมัคร
ใช่ค่ะ
vendor
ใช่ค่ะกำลังรับสมัคร vendor อยู่การขายของเรานี่ก็คือจะแบบว่าเราจะเน้นที่ว่าอร่อยสะอาด
ผู้ประกอบการอยู่ อ๋อ ครับ
นะคะแล้วก็ถูกต้องตามระเบียบเลย
ถูกต้องตามระเบียบ
มีใบ permit เรียบร้อย
อยู่ตรงไหนครับ
อยู่ระหว่างอยู่เส้นทูฮังก้าตัดกับฮอลลีวูด
ได้เดี๋ยวขึ้นลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์แล้วกันนะครับ
ได้ค่ะส่งลิงก์ไปให้ที่ใต้คอมเมนต์
สำหรับการอยากจะสมัครนะครับ
ได้ค่ะประมาณคร่าวๆไว้ก่อนว่า
โอ ครับ
28-29 ตุลา
ครับ
จะเป็น soft opening
ครับ
นะเราจะขายปกติตลาดเราถ้าเราเปิดปกติเนี่ยเราจะขายศุกร์เสาร์อาทิตย์ 5 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม
ครับ
ค่ะ ที่จอดรถสำหรับลูกค้าฟรี
โอเค
1 ชั่วโมง แต่ถ้าหลังจากนั้นจะโดนราคาปกติ
โอเค
20 บาท
ได้ชื่อตลาดชื่ออะไรนะ
20 เหรียญ @Siam Night Market
@Siam Night Market
ค่ะ
โอเคได้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ